สวัสดีครับคุณผู้ชมยินดีต้อนรับสู่ Channel ReGame Studio เฮ้ย เฮ้ย นี่มัน map อะไรกัน แรกผมว่าจะเล่นแบบสามๆแบบเฉยๆนะ เจองี้แล้วทึ่งเลย มีหุ่นเดินไปเดินมาด้วยครับ เฮ้ย เท่อยู่นะ เท่อยู่นะ คือ วันนี้ผมว่าจะมาเล่น แบบ สาม บอท Brutal แบบสองรุมหนึ่งครับ ก็ต้องมาลองดูครับ เห็นคอมเมนต์บอกว่าอยากเห็นบอท Brutal แบบสามรุมหนึ่งแต่ผมคิดว่าอันนั้นน่าจะแบบโหดไปหน่อยครับ งั้นเราจะลองมาย่อแบบสองรุมหนึ่งดูก่อนครับ โอเคครับ โดยการที่เริ่มจากฝั่งญี่ปุ่นนะครับ เพราะว่าผมเห็นในคอมเมนต์ครับบอกว่าอยากเห็นเจ้าตัวกันดั้มนะ ซึ่งผมคิดว่ามันเป็น unit ที่แบบโอ้โห เท่ใช้ได้เลยครับ ก็ต้องแบบมาเล่นหน่อยละ ไปครับ
Insufficient funds.
แต่กี้ผมแบบแบบนี้ผมเพิ่งเคยเห็นนะ แบบมีกันดั้มด้วยเหรอ มีแบบไอ้กันดั้มในเนื้อเรื่องอะ เท่อยู่นะนั่นน่ะ แต่นี่เราต้องเริ่มสร้างฐานไฟแล้วครับ เพราะว่าถ้าฐานนี้กลางไฟมันจะไม่พอเอา
Construction complete. Insufficient funds.
มามา Generate the core already ซึ่งตัวบอทที่ผมเอามาเล่นนี่ไง เป็นโซเวียต แล้วก็เป็น เป็นหนึ่งโซเวียต แล้วก็เป็นหนึ่งพันธมิตรนะครับ
Construction complete. Low power. Insufficient funds.
นี่นะ เตรียมชักดาบจะฟันเลย ดาบนี่ครั้งเดียวตายนะครับ โดนอือโดนดาบหวดสวิงให้ เจอ ครับ ตั้งป้อมต้นเกมถูกสุดละ แสดงว่าบอทตัวนี้เป็นบอทที่ใช้คนเป็นหลักนะ เอาคนมาบุกอย่างเดียวเลยเนี่ย เดี๋ยวผมส่งตัวนี้มาไว้ตรงนี้ หมา โดนดาบ เพลงดาบ นกนาแอ่นหวนกลับ สมกับเป็นฝ่ายที่แบบมีทหารราบแบบเก่งที่สุดนะ ฝ่ายเนี่ย ฝ่ายญี่ปุ่นครับ ทหารราบแบบผมคิดว่าทหารราบมันโหดสุดละ ยิ่งโดยเฉพาะใน ดี แอล ซี ตัวเนี้ย มันเพิ่มแบบทหารตัวใหม่ครับ เป็นตัวธนูนะ ซึ่งผมคิดว่ามันเก่งมากๆเลยตัวธนูเนี่ย อุ้ย ไฟไม่พอ อ๋อ ผมว่าผมสร้างแต่ผมไม่ได้ตั้งนี่เอง แล้วกันดั้มนี่มันทำอะไรมันจะมันจะฟันคนทั่วไปไหมโอ้มันฟันด้วย เฮ้ยแสดงว่าผมมีกันดั้มเป็นตัวกันชนอีกอันหนึ่งใช่ไหมเนี่ย ไปครับ ฝั่งมาแล้วนะ
Insufficient funds. Building. Our base is under attack.
ส่งเครื่องบินมาละ
Enemy units detected. Nanocore under attack. Got a score to settle? Come on, let's fight! Make ready for some fun! This is our turn! Repairing. I'm hit! Keep it up!
โอ้
Construction complete. The collector is under attack. Insufficient funds.
ได้อยู่ได้อยู่ ทหารนี่มันอ่อน เฮ้ย อือหือ
Construction complete.
เอาแมงปอไว้ตรงนี้ตัวหนึ่ง
Construction complete.
ไปครับ เกตคอกัน
Detected.
อุ้ย บอทมันโดนนี่เหรอ เหมือนผมแบบเล่นแบบ easy เลยเพราะบอทมันโดนเจ้าตัวกันดั้มโจมตีด้วยนะครับ
A unit is under attack.
เนี่ยจริงด้วยบอทมันโดนเจ้านี่ลุม แต่ผมต้องมาช่วย ผมต้องมาช่วยหุ่นโชกุนนะ ที่จริงหุ่นโชกุนนี่ถือว่าเป็นตัวแสลงของฝั่งโซเวียตก็ได้ครับ เพราะฝั่งโซเวียตมันใช้พลังงานไฟฟ้าในการต่อสู้ใช่ไหมครับ แต่หุ่นฝั่งเนี้ยมัน <laughs> ถ้ายิ่งโดนไฟฟ้ามันยิ่งชาร์จเลือดอะตามเนื้อเรื่องเลยนะแบบโหดมาก รอบนี้เหมือนผมแบบไม่ได้โดนลุมเลยนะ เพราะว่ามีเจ้าตัวบอทมาช่วยใช้งานด้วย อืม ไอ้หมอนี่
Enemy units detected. Training.
ไปครับ ฐาน อันนี้เราต้องเยอะไว้ก่อนนะ
Insufficient funds. Construction complete.
อันนี้เดี๋ยวผมมาวางกำลังไว้ตรงนี้ก่อน เผื่อเครื่องบินมันเอา Vindicator มายิงเราเราจะได้แบบหลบเลี่ยงได้ครับ
Construction complete.
อันนี้ไฟฟ้า
Cannot deploy here.
ผมไปโฉบได้ไหม เอ้ย โฉบไม่ได้ โฉบไม่ได้
Construction complete. On hold. Cancel.
โอ้ยอย่าอย่าอย่าไปตีมันลูกพ่อเออโอ้โหตายหมด สบายครับอย่างนี้ มีรัดกันชนนะ <laughs> อุ้ย โอเค มาแล้วฐานเรือผม Iron Curtain มาแล้วด้วย อันนี้ผมไปสร้างข้างล่างดีกว่า อันนี้มาวางไว้ตรงนี้ครับ มาวางดักไว้ตรงนี้เลย โอเค อืม เดี๋ยว มามา ผมไม่ได้สร้างเตรียมไว้เหรอเนี่ย เตรียมลอยครับ เตรียมลอย ทำลาย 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 Jet mode not complain ไปครับ ไปหนึ่งตัว แบบนี้เหมือนอาจจะไม่นับก็ได้นะ <laughs> เพราะว่าแบบเราได้รับความอนุเคราะห์พิเศษมาจากเจ้าตัวหุ่นกันดั้มนะครับ เนี่ยโดน โดนกระทืบ อุ้ยอุ้ยอุ้ย Proton Collider มาละ ผมทำลายนี่ก่อนแล้วกัน เฮ้ย มันระเบิดโดนบนท้องฟ้าได้เหรอ โอ้เรือเครื่องบินนี่เอง บินเพื่อน
Insufficient funds. Our base is under attack.
อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหผมกันดั้มมันไม่ได้แค่ช่วยผมคนเดียว โอ้โดน อี เอ็ม พี กันดั้มมันกระทืบผมด้วย
Insufficient funds.
โดนกันดั้มกระทืบเฉยเลย มาครับ
Our base is under attack. Our building has been infiltrated. Low power. Insufficient funds. A unit is under attack.
โดน
Enemy units detected.
โดนสปายอีกแล้ว ขอถล่มกันนะจ๊ะ
Insufficient funds.
ทำลายตรงนี้ทิ้งครับ มันจะได้ไม่มีฐานนี้สร้างเพิ่ม
Our base is under attack. Final squadron ready. Enemy units detected. Insufficient funds. Enemy infiltrator.
สบายปะ เออ ไม่โดน
Select target. A unit is under attack. Unit lost.
ขอ ขอหน่อย ขอหน่อย ขอเถอะ
Insufficient funds.
โอ้ย เรียบร้อย ถ่วงไว้ก็พอครับ ถ่วงเวลาไว้ก็พอ เราของเยอะกว่าอยู่ละ โอ้โห เงินไม่พอ
Insufficient funds.
วันนี้สบายเลย ยิงแบบตอดเล็กๆน้อยๆ
Enemy units detected.
โอเคครับ ถ้าเรือโชกุนเรามาก็เผด็จศึกละ ฝ่ายตรงข้ามมันยังไม่ยอมแพ้ แสดงว่ามันอาจจะมีแบบฐานสร้างคนหรือว่าฐานอะไรบางอย่างอยู่ข้างนอกนะ นี่ไงข้างล่างนี้ แต่ว่า เออ อยู่ข้างล่างก็โดนแบบกระทืบไปดิ
Our base is under attack.
เฮ้ย อืม ใจโล
An enemy has been defeated. A unit is under attack.
โดน
Enemy units detected.
โดนกระทืบไปดี
Insufficient funds.
อันนี้หน่วยสามครับหน่วยเดียวเลย เอาไว้จัดการไล่ล่าพวกโซเวียต อุ้ยทำไมหายหมด โอ้โห ไอตัวนี้อีกแล้ว มันทำลายผม
Insufficient funds. A unit is under attack.
ทำลายนี่ก่อน เรียบร้อย เกมนี้อาจจะไม่นับนะครับ <laughs> รอบหน้าค่อยทำลุมใหม่ แต่เกมนี้ขอเล่นมันไว้ก่อนแล้วกัน ผมเพิ่งเคยเห็นเนี่ยว่าแมปที่มันมีแบบ เอาตัวจากด่าน เขาเรียกว่าไง ด่านที่เป็นเนื้อเรื่องมาแจมด้วยอ่ะ เคยเห็นนี่เลย เป็นของ Official ที่แบบ ไม่ใช่ของมอดที่เขาพัฒนากันเองอ่ะ เพิ่งเคยเห็นนี่แหละครับ โอเค เรียบร้อย ค่อยๆแบบ กัดๆไปเรื่อย
A unit is under
ๆ เรือเราก็มาละ เอ้ย ผมว่าผมจะสร้างนี่ไม่ใช่หรอ เออ
Cancelled.
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคลิปนี้ผมจะสร้างกันดั้มไม่ใช่หรอ อ่า โทษทีครับ ผมว่าไม่ได้สร้างกันดั้มอะไร คลิปนี้น่าจะจบก่อน <laughs> โอ้โห เจอโชกุนระเบิดถึงบ้าน
Insufficient funds.
เฮ้ย
A building has been infiltrated.
อืม โดน อันนี้อีกละ เอาครับ คลิปนี้ผมว่าไม่ได้สร้างกันดั้มมาแหละ เรานี่แล้วกัน เอาฮอมานี่แหละ แต่สุดจริง <laughs> กันดั้มโดนย่อส่วน โอ้โห สีนี้ปากกันดั้มไปแล้วด้วยนะ แต่ว่ามันก็สายไปแล้วเพื่อน มาครับ เรือผม พร้อมจู่โจม เรียบร้อยครับ สองรุมหนึ่งหรือจะสู้พลังกันดั้ม
Construction complete.
<laughs> นี่แน่โดนไป มันจะมีไฟฟ้าพออีกเหรอ
A unit is under attack.
เฮ้ย มีไฟฟ้าพอได้ไง นี่ไง ไฟฟ้าหมดละ เรียบร้อยครับ โดนกระทืบ ไปโกโก้ โอ้โห เป็นแมปที่แบบ ตอนแรกกะจะมาสร้างกันดั้มนะ ไปไปมาไกล <laughs> เป็นฮอแบกซะงั้น